สวัสดีค่ะน้องๆ Make a Wish ภารกิจสร้างฝันของเราวันนี้ยังอยู่กับพี่ๆ baby mime และผู้ปฏิบัติภารกิจของเราทั้งสองคนนะคะ น้องเนยและน้องนิวเย้ กับภารกิจที่มีชื่อว่าอยากเล่นละครใบ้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 ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นตอนที่ 3 แล้วถามน้องๆก่อนเลยดีกว่าว่า 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามียากและท้อบ้างหรือเปล่า ไม่ท้อเลยเหรอ โอ้โห เก่งแสดงว่ากำลังใจดีมากๆเลย น้องๆ ค่ะพี่แนนเชื่อว่าการที่เราอยากจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องรู้จักอดทนแล้วก็หมั่นฝึกฝน เพราะฉะนั้นเราไปถามพี่ๆเขาดีกว่าว่ากว่าจะเก่งขนาดนี้ฝึกฝนกันนานแค่ไหนคะ
ครั้งแรกที่พี่เรียน30 ชั่วโมงครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่เป็นเราก็ใช้เวลาฝึกฝนไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ทำมา 8-9 ปีแล้ว
9 ปี
ก็ยังหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องละครใบ้อะครับ น้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะครับ ต้องฝึกฝนอยู่เรื่อยๆใช่
อ๋อ ต้องฝึกฝนเรื่อยๆ ถ้าอย่างนั้นให้กำลังใจเรา3คนหน่อยได้ไหมคะ
ให้กำลังใจหน่อย
ก็คือเวลาฝึกไม่ต้องเครียดนะครับ ก็คือสนุกนะครับทำได้ก็ให้กำลังใจตัวเอง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าทำไม่ได้ก็พักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมาทำต่อก็ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นพี่ๆเขาให้กำลังใจเราแล้ว พร้อมที่จะลุยต่อไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมที่จะสนุกไหม
พร้อมค่ะ
น้องๆพร้อมที่จะสนุกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามารวมพลังกันสร้างความสนุกดีกว่ารวมพลัง
ฮึบ
1 2 3 เฮ้
นี้เราก็มาสนุกกับเรื่องของหน้ากากดีไหมครับ
จินตนาการกับหน้ากาก
หน้าของเรานะครับก็สามารถเป็นหน้ากากได้
เราทำหน้าปกติหยิบหน้ากากขึ้นมาหนึ่งอันแล้วก็ใส่เข้าไป
โอ้โห โอ้ย
หน้ากากอันที่สองครับ
โอ้โห เป็นหน้ากากแบบเสียใจเลยนะครับ ซึ่งการที่จะ เสียใจนะครับต้องเสียใจสุดๆแบบนี้นะครับ ทั้งปากทั้งตาเท่านี้เลยนะครับฟันด้วยฟันก็ต้องอย่างนี้นะครับ ซึ่งต้องทำอย่างนี้ตลอดนะครับเอาไว้
เอาให้เจอเองเลย เอาให้เจอเองเลย
ทำไมพี่ทาถึงเสียใจขนาดนี้คะ
ให้ที่เราออกก่อนนะให้หน่อยนะ
เอาก่อนปึ๊บ
ต่อไปยังมีหน้ากากอีกอันหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห นี่เนี่ย เฮ้ย คนจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่
ชึบ
เวลาเราแสดงอารมณ์นะครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นให้คนดูไกลๆเห็นเนี่ยเราก็ต้องแสดงให้มากๆ
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่
ใช่เล่นใหญ่นั่นเอง
ว่าคนดูเขาอยู่ไกลเขาจะมองไม่เห็นนะครับถ้าเกิดเราแบบดีใจแค่แบบ คนก็มองไม่เห็น
คนมองไม่เห็น
ให้ก็ซื้อกล้องส่องทางไกลให้เขามาดูแล้วกัน พร้อมนะ
คราวนี้ก็ถึงตาน้องๆลองใส่หน้ากากดูบ้างแล้วล่ะค่ะ น้องๆทางบ้านจะลองทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ
ต่อไปเป็นหน้ากากอะไรครับ
เสียใจ
1 2 3 โกรธคือโง่โมโหคือบ้าใส่หน้ากากกันดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่
1 2 3
หน้ากากที่ประหลาดที่สุดในโลก
แล้วก็มาถึงหน้ากากอันสุดท้ายแต่จะเป็นหน้าแบบไหนไปดูกันเลย นี่ก็คือหน้ากากแฟนซีหรือหน้ากากตามใจชอบนั่นเองค่ะ เอ๊ะแต่น้องๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าแต่ละคนใส่หน้ากากแล้วเดินมาเจอกัน
ค้างไว้แป๊บหนึ่งครับแล้วค่อยๆถอดหน้ากากออก
หันหน้ามองกล้อง เอาหน้ากากออก ปึ๊บ เอาหน้ากากออก
แล้วมาปิดท้ายกันด้วยเกมมันๆด้วยการปาหน้ากากใส่กันแบบนี้ค่ะ
แฟนซี
ตกใจ
แต่ว่าความสนุกจะอยู่อย่างนี้ครับจะเร็วขึ้นครับกด
โกรธ
ดีใจมาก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 ดีใจมากมากที่สุดมากดีใจมาก
หน้าคุณแม่ขอร้อง
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆภารกิจในวันนี้สนุกใช่ไหมล่ะดูแล้วก็สามารถทำตามได้นะคะแต่น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดซะแล้วแต่รับรองว่าสัปดาห์หน้าสนุกกว่านี้แน่นอนอย่าลืมติดตามชมนะคะบ๊ายบาย